แวะมาเบิ่งเฟอร์นิเจอร์พี่น้อง มาเที่ยวห้างเลยแวะมาเบิ่ง โอ้ สนามรบพี่น้องนี่ สนามรบ สนามรบของผู้ใด เตียงนอน ตู้โซฟา มีแต่แนวเป็นตาใช้นะพี่น้องเนาะ บ่มีปัญญาซื้อดอกหวา ผมก็ได้ ชุดเฟอร์นิเจอร์ โอ้ แต่เบิ่งราคาแล้วแพงคักพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย ราคา พี่น้องเอ้ย โต๊ะทำงาน ตู้เอกสาร มักแต่เตียงนอนนี่แหละพี่น้อง โอ้ สินค้าเพิ่นมีหลายๆ พี่น้องเนี่ย ตู้ซิงค์ อลูบานซิงค์เนาะ อ่างล้างจาน อ่างล้างถ้วย เตียงนอนพี่น้องเอ้ย ผมนอนแต่สาดแหละพี่น้อง บ่ได้นอนดอกแบบนี้ เบิ่งในเตียงนอน มีแต่งามๆ พี่น้องเอ้ย พุ้น มีตู้มีหยังเป็นครบชุดเลย ในเตียงนอนพี่น้อง สนามรบ พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งแหน่ งามคัก มีตู้มีหยังให้เรียบร้อย จัดเป็นเซตเป็นชุด ครับ เอ้า ผู้ใดแวบๆ โอ้ ตื่นเจ้าของพี่น้องเอ้ย พุ้น <laughs> นึกว่าเป็นผู้ใดที่ซั่นดอก โต๊ะเก้าอี้ โอ้ ฝั่งนี้ก็สิแม่น เขาเอิ้นอิหยัง บ้านซิงค์ติครับ เนาะ บ้านซิงค์เด้นี่เนาะ หลาย โต๊ะกินข้าว โต๊ะนั่งเล่น โต๊ะอิหยังเนาะพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ ฟูกอะ วางเต็มอยู่ฟูกพี่น้องพุ้นน่ะ หลาย สินค้ามากมายครับ แต่ลูกค้าไปไสเบิดบุนี่ <laughs> มักแต่ที่นอนนะ เอ้า ย่างมาก็ตกใจเจ้าของเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย เป็นตานุ่มดีแท้เบิ่ง เข้ามากันนะ โอ้ นุ่มดีพี่น้องเอ้ย นุ่มดีครับ ผมมันนอนตั้งแต่สาด มันจั่งค่อยบ่ปวดเอว <laughs> ผมนอนอันนี้บ่ได้ดอก มันปวดเอว โอ้ เบิ่งราคาพี่น้อง ราคาพี่น้องเบิ่งนะ โอ้ย บ่กล้าแล้วพี่น้องเอ้ย บ่กล้าซื้อ